เคยมีความรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ เวลาที่เรานั่งอยู่เงียบๆคนเดียว แล้วจู่ๆมันก็มีความคิดแวบขึ้นมาในหัวว่า เอ๊ะ ทำไมวันเวลามันผ่านไปเร็วจังเลย เผลอแป๊บเดียวจริงๆนะครับ อายุก็ปาเข้าไปเท่านี้แล้ว แล้วไอ้เวลาที่มันเหลืออยู่เนี่ย เราจะใช้ทำอะไรกันดี จริงๆ ความรู้สึกแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับ มันเหมือนเป็นเสียงกระซิบเบาๆ จากธรรมชาติ ที่คอยเตือนเราอยู่ตลอดถึงความจริงที่สำคัญมากๆ ข้อหนึ่ง และเสียงกระซิบที่ว่านี่แหละครับ มันก็ไปตรงกับคำสอนที่เรียบง่ายมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆ ของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญแห่งวัดสแกครับ ท่านบอกว่า เวลาเหลืออีกไม่มากแล้ว ให้รีบพากันปฏิบัติ นี่เป็นประโยคที่ท่านย้ำกับลูกศิษย์เสมอเลยนะครับ และก็เป็นหัวใจของเรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ครับ ทีนี้ไอ้คำว่าเวลาเหลือน้อยแล้วของหลวงปู่เนี่ย ท่านไม่ได้หมายถึงแค่สังขารของท่านเองที่ร่วงโรยไปตามวัยนะครับ แต่ท่านกำลังเมตตาเตือนสติพวกเราทุกคนเลยว่า จริงๆ แล้ว ความตายมันใกล้ตัวกว่าที่พวกเราคิดไว้เยอะเลยครับ ผมอยากให้ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ช่วงที่หลวงปู่ท่านอาพาธหนักด้วยโรคหัวใจเนี่ย ร่างกายท่านอาจจะทรุดโทรมไป แต่จิตใจของท่านไม่เคยอ่อนแอเลยครับ ท่านยังคงออกมานั่งแขกเหมือนเดิม จนลูกศิษย์ต้องกราบเรียนด้วยความเป็นห่วงว่าอยากให้ท่านพักผ่อนบ้าง แต่ท่านตอบกลับมาว่ายังไงรู้ไหมครับ ท่านบอกว่าไม่ได้หรอก เขาอุตส่าห์มากันทั้งไกล มาเพื่อจะเอาบุญ โห มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า ท่านไม่เคยประมาทในการสร้างบารมีเลยจริง ๆ จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตท่านเลยครับ จากความไม่ประมาทของท่านนี่แหละครับ เลยเป็นที่มาของคำสอนเรื่องมรณานุสติ หรือก็คือการระลึกถึงความตายนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ท่านไม่ได้สอนให้เรากลัวหรือว่าซึมเศร้า แต่สอนเพื่อให้เราใช้ความตายเนี่ยเป็นเหมือนครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่จะมาปลุกให้เราตื่นจากการหลงลืมในชีวิตครับ ท่านก็เลยมักจะยกเรื่องเทวทูตทั้งสี่ขึ้นมาสอนอยู่บ่อยๆ เทวทูตที่ว่านี้ก็คือ ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ และความตาย มันก็คือภาพที่เราเห็นกันอยู่ทุกวัน เป็นสัจธรรมของชีวิตที่อยู่รอบตัวเราตลอดเวลานั่นแหละครับ และท่านก็มีมุมมองที่น่าสนใจมากนะครับ ท่านแนะนำเลยว่าถ้าอยากเห็นธรรมะแบบชัดๆ ถึงแก่นเลยนะ ไม่ต้องไปไหนไกลเลย ให้ไปโรงพยาบาล ใช่ครับ โรงพยาบาลนี่แหละ ท่านบอกว่ามันคือโรงเรียนสอนธรรมะที่ดีที่สุด เพราะที่นั่นเราจะได้เห็นความเจ็บปวด ความพลัดพรากแบบจะๆเลย แล้วภาพพวกนี้แหละครับ มันจะเป็นเครื่องเตือนสติชั้นเยี่ยมเลย ให้เราได้คลายความยึดมั่นถือมั่นในอะไรต่างๆ ลงได้ ท่านเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยครับว่า การพิจารณาความตายเนี่ย มันก็เหมือนนักกีฬาที่ต้องซ้อมทุกวันเพื่อจะลงแข่งนัดสำคัญ ชีวิตเราก็เหมือนกันครับ วาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยคือนัดชิงเลยนะ ถ้าเราไม่เคยซ้อมเตรียมใจไว้เลย พอถึงเวลาจริงขึ้นมา โอ้โห จิตใจมันจะเคว้งคว้าง ไม่มีที่พึ่ง แล้วก็จะเต็มไปด้วยความกลัวและความเศร้าหมองแน่นอนครับ โอเคครับ มาถึงตรงนี้เราพอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องรีบปฏิบัติ ทีนี้คำถามต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แล้วต้องปฏิบัติอะไรล่ะ ซึ่งคำตอบของหลวงปู่ในเรื่องนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าอาจจะท้าทายความเชื่อเรื่องการทำบุญแบบเดิมๆของหลายคนไปเลยก็ได้นะครับ หลวงปู่ท่านให้ภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมาก ท่านบอกว่าลองนึกภาพการทำบุญสองอย่างนี้นะครับ อย่างแรกคือการตักบาตรทุกวันทำทานเยอะมาก จนขันที่ทำจากหินเนี่ยมันทะลุ ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ กับอีกอย่างหนึ่งคือการทำสมาธิจนจิตสงบ เกิดแสงสว่างขึ้นมาแค่แวบเดียว แค่ชั่วไก่กระพริบปีก ท่านบอกว่าบุญจากการทำจิตให้สงบแค่แวบเดียวนั่นน่ะ ได้อานิสงส์มากกว่าการตักบาตรจนขันหินทะลุซะอีก อ้าว แล้วมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็เพราะว่าการให้ทานเนี่ยนะครับ มันเป็นแค่การชำระล้างกิเลสแบบหยาบๆ คือมันช่วยลดความตระหนี่ ช่วยให้เราได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีขึ้น แต่มันไม่สามารถตัดรากเหง้าของความทุกข์ได้ มีแต่การภาวนา การเจริญสติปัญญาเท่านั้นแหละครับ ที่จะขุดรากถอนโคนความทุกข์ทำให้เราหลุดพ้นจากวงจรนี้ไปได้อย่างแท้จริงครับ ทีนี้พอรู้แล้วว่าต้องทำอะไร คำถามต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แล้วจะทำยังไงล่ะ ซึ่งโดยเฉพาะในชีวิตประจำวันที่มันวุ่นวายขนาดนี้ เราจะเอาคำสอนพวกนี้มาปรับใช้ได้ยังไง มาดูกันครับ เพราะมันต้องเจอกับอุปสรรคคลาสสิกของคนยุคนี้เลย อุปสรรคที่ว่าก็คือข้ออ้างยอดฮิตนี่แหละครับ ไม่มีเวลา ใช่เลยครับ เรามักจะติดภาพว่าการปฏิบัติธรรม คือต้องไปวัด ต้องหาที่สงบสงบ ต้องนั่งทีเป็นชั่วโมง ซึ่งพอมาดูชีวิตจริงของเราแล้วมันดูเป็นไปไม่ได้เลย แต่ไม่ต้องห่วงครับคำสอนของหลวงปู่มีทางออกที่แบบสุดยอดมากสำหรับเรื่องนี้ มันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ คือมีชายคนหนึ่งเป็นคนติดเหลว เขาตามเพื่อนมาที่วัดสแก พอคนอื่นชวนปฏิบัติธรรม เขาก็ปฏิเสธ บอกว่าโอ้ย ผมยังทำไม่ได้หรอก ผมยังเลิกเหลวไม่ได้เลย กิเลสหนาขนาดนี้จะไปปฏิบัติอะไรได้ แล้วจุดที่มันพีคก็คือตรงนี้แหละครับ พอหลวงปู่ได้ยินท่านไม่ได้ตำหนิอะไรเลยนะ ท่านกลับยื่นข้อเสนอให้ ท่านบอกว่าเอ็งจะกินเหล้าก็กินไป ข้าไม่ว่า แต่ข้าขออย่างเดียว ปฏิบัติให้ข้าวันละ5 นาทีได้ไหม โห ชายคนนั้นได้ยินก็แบบแค่5 นาทีเองเหรอ เรื่องเล็กน้อยมาก ก็เลยรับปากไป แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงรู้ไหมครับ จากการที่เขานั่งสมาธิแค่วันละ 5 นาที แต่ทำทุกวันนะครับ ไม่เคยขาดเลย จิตใจที่มันได้สัมผัสความสงบแม้จะแค่วันละนิดวันละหน่อย มันค่อยๆสะสมพลังขึ้นมาครับ จนในที่สุดตัวเขาเองนั่นแหละ ที่เริ่มเห็นโทษของการดื่มเหล้าแล้วก็เลิกได้เองโดยที่หลวงปู่ไม่ต้องไปบังคับ ไม่ต้องไปเทศอะไรเลย นี่แหละครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่า การปฏิบัติเล็กๆ แต่สม่ำเสมอเนี่ยแหละ คือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตที่เร่งรีบของเราครับ เทคนิคแบบนี้แหละครับ ที่หลวงปู่เรียกว่าการเกลี่ยจิต มันคือการพยายามปฏิบัติในทุกๆการเคลื่อนไหว ทุกอิริยาบถเลย คือไม่ต้องรอเวลา ไม่ต้องเลือกสถานที่ ขับรถอยู่ทำงานอยู่ หรือเดินอยู่ก็ทำได้หมด ท่านถึงกับบอกเลยนะครับว่า ถ้าเรายังมีลมหายใจ เราก็ต้องมีเวลาภาวนา เพราะการภาวนามันก็คือการมีสติอยู่กับลมหายใจ อยู่กับปัจจุบันแค่นั้นเองครับ แต่แน่นอนครับ พูดน่ะมันง่าย พอลงมือทำจริง ๆ เดี๋ยวมันก็ต้องมีบ้างแหละความท้อ ความขี้เกียจใช่ไหมครับ แล้วพอความรู้สึกพวกนี้มันมา เราจะรับมือกับมันยังไงดีล่ะ เรื่องนี้ท่านก็มีอุปมาที่แบบสุดยอดอีกแล้วครับ ท่านเปรียบการปฏิบัติธรรมเหมือนการเดินทางเข้ากรุงเทพ ลองนึกภาพตามนะครับ คนขยันก็เหมือนคนที่กินข้าววันละ3 มื้อ มีเรี่ยวแรงดีก็เดินถึงกรุงเทพเร็วหน่อย ส่วนคนขี้เกียจที่แบบทำบ้างหยุดบ้าง ก็เหมือนคนที่กินข้าวแค่มื้อเดียว อาจจะเหนื่อยๆหน่อย เดินช้าหน่อย แต่สุดท้ายก็ยังถึงกรุงเทพอยู่ดี แต่คนที่ไม่ทำเลย คนที่เลิกปฏิบัติไปเลย ก็เหมือนคนที่ไม่ยอมกินข้าวสักมื้อเลย สุดท้ายเป็นไงครับ ก็อดตายกลางทางไปไม่ถึงไหนเลย ดังนั้นหัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ อย่าหยุดทำครับ ขยันก็ทำขี้เกียจก็ต้องทำ อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในใจเราคือการรออารมณ์ดี รอความพร้อม ซึ่งคำสอนของหลวงปู่คือให้ก้าวข้ามมันไปเลยทำมันไปทั้งๆที่ยังขี้เกียจนี่แหละ เพราะความสม่ำเสมอแม้จะนิดหน่อย มันสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบที่เราไม่เคยได้เริ่มทำซะอีกครับ แล้วในช่วงท้ายของชีวิตท่าน ท่านได้ทิ้งมรดกธรรมชิ้นที่สำคัญที่สุดเอาไว้ ท่านบอกกับลูกศิษย์ว่า ท่านไม่มีอะไรจะให้นะ พวกวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยมันเป็นแค่ของที่ระลึก แต่ของจริงสมบัติล้ำค่าที่ท่านมอบให้จริง ๆ คือธรรมะ คือแนวทางการปฏิบัตินี่แหละ แล้วท่านก็ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนรักษาสิ่งนี้ไว้ให้ดีเท่าชีวิตเลยครับ สุดท้ายนี้ ถ้าจะให้สรุปหัวใจคำสอนของหลวงปู่ที่เรานำไปปรับใช้ได้เลย ก็จะมี 3 ข้อหลักๆ นี่แหละครับ 1 คือ หมั่นดูจิตดูใจของตัวเองให้รู้ทันกิเลส ทั้งโลภโกรธ และหลง 2 คือ ปฏิบัติได้ทุกที่ทุกเวลา ใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละเป็นที่ภาวนาของเรา และ 3 ที่สำคัญที่สุดคือทำอย่างสม่ำเสมอ ขยันก็ทำขี้เกียจก็ต้องทำไม่ต้องไปรอความพร้อมอะไรทั้งสิ้น เพราะอย่างที่บอกไปตอนต้นครับ เราไม่มีทางรู้ได้เลยจริง ๆ ว่า ระหว่างวันพรุ่งนี้กับชาติหน้า อะไรมันจะมาถึงก่อนกันคำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้ให้ได้คิดกันก็คือ แล้ววันนี้เราได้เริ่มก้าวแรกเพื่อหล่อเลี้ยงจิตใจของตัวเองกันแล้วหรือยังครับ